ส่วนข่าวเศรษฐกิจนะคะธุรกิจการเงินได้มีการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจนะคะขณะนี้ก็ยังไม่ฟื้นตัวมากนักทำให้ผู้บริโภคยังต้องการสินเชื่อเพื่อการใช้จ่ายบริษัทบัตรกรุงไทยจึงตั้งเป้าออกบัตรเครดิตใหม่อีก 400,000 ใบค่ะ นายรัฐเทียนศรีมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยหรือ KTC ได้ประเมินว่าภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวมากนักทำให้ผู้บริโภคยังจะพึ่งพาการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจึงตั้งเป้าออกบัตรเครดิตใหม่ปีนี้อีก 400,000 บัตรจากปัจจุบันที่มีอยู่ทั้งสิ้น 1,810,000 ใบและก็คาดว่ายอดการใช้จ่ายผ่านบัตรจะขยายตัวร้อยละ 15 จากปีที่ผ่านมาทั้งนี้มั่นใจว่าการออกบัตรใหม่จะไม่เป็นการเพิ่มระดับหนี้ครัวเรือนให้สูงขึ้นและหากพบว่าลูกค้ากลุ่มใดมีความสามารถในการชำระหนี้ลดลงบริษัทจะลดการหาลูกค้าใหม่ในกลุ่มนั้นทันทีสำหรับผลประกอบการในปี 2557 KTC มีกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 1,755 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2556 กว่า 700 ล้านบาทมีฐานสมาชิกรวม 2,500,000 บัญชีเพิ่มขึ้นร้อยละ 13